รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปุ๋ยที่เราหมักอ่ะมันใช้ได้อยู่แล้ว
เรามีปุ๋ยอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำนี่งงเหมือนกัน
งี้เรากินข้าวกินผักก็ไม่ต้องใส่วิตามินแล้วดิ เลิก
ไปไหนอ่ะ เฮ้ยแตงโม มันคือแตงโมของเรา มันหล่นแล้วเราก็ไม่ได้กินแล้วเราก็อุตส่าห์แบบเฝ้าทนุถนอมมันเหมือนลูกเราเลยเสียใจอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะผักบุ้งไฟแดงจากสวนของน้องอีค่ะ
กินได้แบบอย่างสบายใจมั่นใจ 100% ว่าปลอดสาร
ร่วมปลูกความสุขโดยเมล็ดพันธุ์ตราสอนแดงบริษัทอีสเวสซีดจำกัด
แดดที่พืชหรือแสงที่พืช
ผ่านไปแล้ว4สัปดาห์น่าลุ้นและน่าตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆนะครับกับการติดตามภารกิจปลูกแล้วก็ดูแลผักของแต่ละบ้าน สัปดาห์ที่แล้วกรรมการพิเศษเข้าไปแนะนำพร้อมกับให้คะแนนกันไปแล้วนะครับ ทราบคะแนนกันไปแล้วทั้ง3บ้านยังไม่หมดกำลังใจแต่ขอเพิ่มเติมความรู้จากมืออาชีพที่ทำแปลงผักบนดาดฟ้าของสำนักงานเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ตามไปดูพร้อมๆกันนะครับ
คือรู้สึกว่าจริงๆอะเราควรจะได้เรียนอันนี้ก่อน
สิ่งที่สร้างสรรค์สุดผมชอบในกระเช้าเหมือนกู
โหโละเลยอ่ะ
วันนี้เราพาทั้ง3บ้านมาตามหาแรงบันดาลใจที่ศูนย์อบรมสวนเกษตรดาดฟ้าสำนักงานเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร
ไม่ได้เยอะอะไร
พี่แหม่มแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าอันไหนโรคอะไร ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ดูชัดเจนก็คือเป็นโรคเน่าไง บางทีเนี่ยเรากินผักไปบางทีก็หม่ำแมลงเข้าไปมั่งโดยไม่รู้ตัว
จริงๆพี่อยากมาที่นี่ตั้งนานแล้วอยากมาเรียนอะไรเงี้ยเพราะทุกคนก็บอกว่ามันเหมือนกับเป็น center ของ เหมือน urban gardening คือสมัยก่อนมันไม่มีใครที่ปลูกบนดาดฟ้าพอมันมาถึงปั๊บแล้วโหมันสวยมากมันเขียวแล้วมันมีลูก อะไรแบบห้อยเต็มไปหมดแล้วมันโหเหมือนแบบอยู่ฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย
ฮาโลวีน สนใจทุกอย่างเลยอ่ะมันรู้สึกตื่นเต้นที่เห็นเขาทำหลายๆรูปแบบปลูกลงกระถางปลูกลงถังปุ๋ยตะกร้า
ตอนแรกผมขึ้นมา เฮ้ยทำไมกระเพาะอะไรเยอะขนาดนี้นี่มันดาดฟ้านะเว้ยพอเงยขึ้นมาอีกเห็นฟักห้อยเห็นต้นถั่วเห็นอะไรแบบเฮ้ยเหมือนกับที่เราอยากมีเลยอะ
พื้นที่ 440 ตารางเมตร บนดาดฟ้าของสำนักงานเขตหลักสี่ เป็นสวนเกษตรลอยฟ้าที่คนเมืองมักจะมาเรียนรู้การปลูกพืชในพื้นที่จำกัด ที่นี่ปลูกทั้งผักและผลไม้หลากหลายชนิด ทำกันมา 10 กว่าปีแล้วครับ เป็นที่ยอมรับกันในแวดวงของคนปลูกผักและคนทำเกษตรในเมือง ได้ผลผลิตดีจนทั้งกินทั้งขายกันเลยทีเดียวครับ
แต่จากการที่เราศึกษาเรียนรู้ตรงนี้นะครับ คิดว่าดาดฟ้า อาคารสูงในกรุงเทพมหานครมีเยอะ ก็เลยพัฒนาองค์ความรู้ขึ้นมา ไม่ใช่เฉพาะแค่แนวคิดแบบนี้นะครับ เราพัฒนาถึงขนาดพันธุ์พืชต่างๆ แบบไหนที่จะไปนำไปใช้ปลูกในอาคารสูงและลานดาดฟ้าได้ พันธุ์ผักพันธุ์ไม้ต่างๆของเราเนี่ยสามารถเป็นตัวอย่างได้ สอดคล้องวิถีชีวิตของคนกรุงคนเมืองได้
คุณต้องรดน้ำ2 ชั่วโมงครั้ง2 ชั่วโมงครั้งเนี่ยคุณพอไหมคุณมีเวลาไหมเขาก็จะบอกเขาไม่มีเวลาต้องออกไปทำงานเราก็เลยคิดเรื่องนี้มาให้เขาโดยเฉพาะ
นอกจากนี้ ยังโดดเด่นในเรื่องนวัตกรรมการปลูกผักเพื่อคนเมืองโดยเฉพาะ วันนี้ทั้ง3บ้านจะได้เรียนรู้จากกูรูอย่างใกล้ชิด แถมยังได้ลงมือทดลองทำด้วย ได้เคล็ดลับเด็ดๆมากน้อยแค่ไหน เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านด้วยครับ
วิธีการปรับโครงสร้างดินให้มันดีนะก็คือการใช้ปุ๋ยหมักปรับโครงสร้างอย่างน้อยเนี่ยดินที่เหนียวเหนียวเนี่ยมันก็จะร่วนซุยขึ้นที่เนี่ยเราให้ความสำคัญกับการปรับโครงสร้างดินเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยถ้าสมมุติว่าโครงสร้างดินไม่ดีแต่คุณไปให้ปุ๋ยต้นพืชก็ไม่สามารถรับได้มันเกิดการตึงธาตุอาหารถ้าเกิดดินมันแน่นนะเพราะนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องดินสูตรน้ำหมักของที่เนี่ยเราจะมีด้วยกัน2สูตรเนาะก็คือ สูตรเร่งต้นเร่งใบแล้วก็เร่งลูกเร่งผล น้ำสีส้มๆนี่ก็คือหมักจาก
ที่นี่เหมือนขุมทรัพย์ทางความรู้เรื่องการปลูกผักจริงๆเลยค่ะ
อาหารของจุลินทรีย์เนี่ยก็คือของหวานต่างๆไม่ใช่เอาจุลินทรีย์ปล่อยลงไปแล้วไปไหว้ดอกแดกดอกแดกอาหารก็ไม่มีกิน เห็นไหม ถ้าต้นไหนขาดเราไม่เอาเนี่ยเอาที่มีราก
เอาที่มีพร้อมราก
เสร็จแล้วเราก็จะกดที่รากแบบนี้ลูกนะ
แต่รากมันจะไม่ขาด
อ๋อโอเคโอเค
สมาธิหลายอย่างที่เราคิดว่ามันทำไม่ได้ที่นี่มันแบบทำได้คือพี่รู้สึกว่าที่นี่มันเป็นแรงบันดาลใจหรืออย่างโรสแมรี่ที่พี่ปลูกที่บ้านอย่างคือเราอยากขยายแล้วจริงๆพี่เคยพยายามแล้วแต่ไม่เคยติดเลยอุ้ยอันนี้สวยมากเลย300 บาทขายได้เลย
เหรอให้ฟรี
จริง อ่ะเดี๋ยวเราหุ้นกันเลยดีกว่าพี่เขาก็สามารถแบบคือเขาบอกเขาขยายด้วยวิธีนี้
ใช่ใช่
ใช่
ห้ามทิ่มลงไปเลย กดเข้าหน่อย
อ๋อ หูยเดี๋ยวกลับไปทำที่บ้าน
คือพอมันต้นมันจะล้มใช่ไหมพี่ ก็ลงดินลึกๆให้มันโผล่มาแต่ปลายๆอ่ะ
ตาย
ตายไหม
เออตาย
เดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะเขาเรียกเน่าคอดิน
อ๋อเราก็ผิดอีกไงเข้าใจคิดว่ามันโตเร็วแล้วเราก็ไปลงดินเลยจริงๆไม่ใช่ต้องไปลงหลุมอีก
มีปัญหามากเลยค่ะหอยทาก
บ้านคุณกุ๊กมีปัญหากับหอยทาก วันนี้ได้คำตอบนะคะ
มันจะมีสมุนไพรอยู่ชนิดหนึ่งเขาเรียกใบแสงจันทร์นะแล้วก็พญาไร้ใบนะแล้วก็ใบมะละกอหมักรวมกันก็คือใช้เหล้าขาว1ขวดน้ำส้มสายชูครึ่งขวด <laughs> สรุปคือ
โอ้มันก็ไม่ควรรอดอะค่ะต้องบอกว่าเราเพิ่งเริ่มอะเพิ่งกำลังจะแบบแค่ย่างเท้าออกไปเฉยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาประสบการณ์พี่เขามาเพื่อต่อยอดให้แบบทางเดินของเรามันสั้นลงเงี้ยค่ะ
ความเจ๋งของการทำพืชผักออร์แกนิกอย่างเงี้ยคือมันจบในตัวผมทั้งขยะเศษอาหารทุกอย่างมันกลับมาใหม่หมดไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ที่คอนโดแค่เนี้ย ตอนนี้ต้องปลูกของอะไรกันอะ6อย่างไม่รู้จะต้องปลูกแตงกวาบนยอดพริกเลย <laughs> มันไม่มีที่ไอ้ที่ทำอยู่ไม่ผิดเนาะเพราะว่าจริงๆพี่ปลูกอย่างนี้มาตลอดแล้วก็ปลูกในกระถางมาตลอดมันก็งามแต่ว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะเร็วกว่าเยอะมันจะง่ายกว่า ถูกกว่า
มีอะไรถูกบ้างเหรอมีดินไงคือเรามีดินกับมีเมล็ด ที่เหลือไม่ใช่หนึ่งเลยเรื่องภาชนะปรับการเตรียมดินปรับ การลงเมล็ดปรับ การย้ายต้นกล้าปรับเห็นไหมปรับทุกขั้นตอนเลย
ทั้ง3บ้านจะนำสิ่งที่เรียนไปต่อยอดอย่างไรติดตามความสุขปลูกได้ช่วงหน้าค่ะ
ร่วมปลูกความสุขโดยเมล็ดพันธุ์ตราสอนแดงบริษัท East West Seed จำกัด ได้ความรู้มากมายจากมืออาชีพ แต่มาดูกันครับว่าแต่ละบ้านจะนำอะไรกลับมาใช้บ้าง
นี่คือของวันนี้ อันนี้คือปลูกได้ทั้งระเบียงเลยนะราวระเบียง
เพราะคุ้นเคยกันกับร้านกาแฟข้างๆคอนโดขอซื้อก็ไม่ขายได้มาฟรีค่ะ
เสร็จแล้วจริงๆอ่ะแบบไปเรียนอะไรมันก็มีประโยชน์นะแต่มันไม่ได้จำเป็นต้องทำทุกอย่างนะคะเพราะว่าแต่ละคนพื้นที่ไม่เหมือนกันข้อจำกัดไม่เหมือนกันความต้องการไม่เหมือนกัน เหมือนอย่างพี่ต้นไม้มีไม่กี่กระถางอย่างเงี้ยพี่จะทำน้ำหมักเป็นลิตรลิตรแบบทำไมซึ่งแบบว่าพี่ใช้อีก6 ปี 8 ปีก็ไม่หมด ทดลองปลูกโรสแมรี่อะค่ะเพราะว่าจริงๆที่บ้านปลูกอยู่แล้วเราเคยดูในรายการทีวีเขาบอกว่ามันคือตัดอย่างเงี้ยมาแล้วเพาะมันจะไม่ขึ้นเจ้าหน้าที่ที่นั่นเขาก็เพาะแล้วขยายเป็นหลายกระถางมากแล้วก็ถึงได้รู้ว่าแกก็บอกว่าแกก็แค่ตัดกิ่งแล้วก็มาเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ประมาณนี้เราคิดว่านี่ไงคริสต์มาส นี้ ใช่ปะ มันก็ติด I am Rosemary
เกิดว่าจะทำสองถังคือตอนแรกอะใจอะคิดว่าถ้าเกิดทำน้ำ EM ทำถังหนึ่งไว้ตอนนี้แล้วเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาท
คุณเม้งกับคุณกุ๊กคิดว่า สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดก็คือการทำน้ำหมั
ให้เขาทำ
ำถังเดียวก่อน
กแต่ยากตรงที่ต้องตกลงกันนี่แหละค่ะ
แต่จริงๆแล้วอะปุ๋ยที่เราหมักอะมันใช้ได้อยู่แล้วแล้วก็ปุ๋ยมาโรยพวกเนี้ยก็จะเป็นรสเสริม
เรามีปุ๋ยอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำนี่อันนี้งงเหมือนกันทำทำไม
ก็ใช่แต่คิดว่ามันคงเหมือนช่วยๆกันแหละเหมือนเราแบบกินวิตามินเข้าไปกินงี้เรากินผักกินข้าวกินผักก็ไม่ต้องใส่วิตามินแล้วดิ เลิกเริ่มทำ
คือผมไม่ค่อยเข้าใจจุดประสงค์ว่าทำทำไมที่ไม่เข้าใจคือไม่รู้จะมาใช้อะไร
โอ้ยน้ำ EM มาทำมันได้หลายประโยชน์ไม่รู้
นี่จะรู้ได้ไงวะ
หาเน็ตเอา
โอ้ยนี่แม่งน้ำหมักชีวภาพแม่งใส่หลายอย่างเลยอะมีหน่อกล้วยหน่อไม้แล้วใส่พืชสดผักตบชวาจอกแหนโอ้โหหนักเลยแล้วกากน้ำตาลจริงๆซื้อเอาก็ได้เราก็มีตังค์ก็ไม่ได้ลำบากขนาดนี้ซื้อข้าวกินยังแพงกว่านี้เลยใช่ป่ะ
ขวดหนึ่งมันไม่แพงก็จริงแต่เราก็แบบบางทีเราก็ไม่ทันการบ้างอยากจะได้ต้องไปหิ้วเป็นหนักเลยทำเองดีกว่า
ให้เขาทำอะไรบ้างนะ <laughs> แล้วให้เขาขุดหน่อไม้ป่ะ ขุด เขาไปซื้อดีกว่า
จริงๆต้องบอกว่าเริ่มจากความไม่รู้ของเรามากกว่าเราแบบมือใหม่มากบางทีเราไปฟังมาแล้วเราไม่ได้ทำเราก็ลืมก็ต้องเปิดเน็ตดูแล้วก็เข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยก็ต้องแบบอธิบายจ้าให้เข้าใจจ้าคือเขาอยากรู้ว่าเราจะทำไปเพื่ออะไร ทำแล้วเราก็ลืมเองแหละว่าเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเป็นการขยายผลเพื่อให้เรามีน้ำหมักปริมาณมากขึ้นเพื่อใช้ต่อ
นี่อย่างนี้ได้ป่ะครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังสงสัยว่านี่ผมทำอะไรอยู่ เพราะเดี๋ยวนี้คือน้ำ EM น้ำอะไรมันก็ถูกมากซื้อเอาอ่ะมันก็สะดวกดีก็คงทำเพื่อเนี่ยเราก็ จะได้เรียนรู้ลดต้นทุนด้วยแล้วก็ไม่เปลืองทรัพยากรไงเหมือนเราต้องออกไปซื้อเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่พูดก็พูดออกไปซื้อก็ยังสะดวกอ่ะเพราะมันก็ถูกไงถูกมากเลย โอ้โหใสกิ้งเลยลองดูครับจะได้ทำเป็นด้วยพอทำไม่เป็นแล้วมันไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจมันก็ไม่อยากทำพอไม่อยากทำก็ออกไปซื้อกินพอซื้อกินก็เป็นทาสของนักธุรกิจของนายทุนอีก
วัตถุดิบในการทำน้ำหมักพร้อมแล้วค่ะ บ้านเดี่ยวจะทำน้ำหมักสุดพิเศษเฉพาะของพวกเขากัน
หอมนะ
ซีอิ๊ว2 ขวดนะ อย่าไปย้อนสอนเนี่ยตายละจุลินทรีย์ตายหมดแล้ว จริงๆน้ำหมักถังแรกเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรฮะก็เดี๋ยวลองดูก็ให้มันดูว่ามันพอใช้ได้ก็ใช้ดูครับ
ตอนนี้เราเริ่มทำแค่น้ำหมักแบบเบสิกก่อนก็คือเราใส่แค่ตัวหัวเชื้อแล้วก็ใส่กากน้ำตาลเป็นอาหารให้จุลินทรีย์แต่เราก็แอบเพิ่มไปนิดนึงแอบเติมโยเกิร์ตไป
ตา หนาขึ้น พอแล้วเดี๋ยว นี่โยเกิร์ตนี่เราก็เอามาเพิ่มอาหารให้จุลินทรีย์นะ ไม่ใช่เพิ่ม มีหน้าเขาถึงต้องให้เอาโยเกิร์ตมาด้วยทำน้ำ EM มันจะได้อร่อย
ได้จุลินทรีย์ในปากเข้าไปด้วย แล้วก็มีหน่อไม้อยู่ก็แอบไปหั่นมานิดนึงถ้าเกิดเราหั่นเล็กเขาก็ย่อยได้เร็วขึ้น
เก่งเก่ง
มาก
ก็คือที่เขาทำขายเราก็ทำอย่างเงี้ย
ใช่
ผมทำอย่างนี้ได้เนี่ยผมก็เอาไปขายได้ถูกป่ะแล้วเราแปะยี่ห้อเดี๋ยวผมเอาแบบโลโก้ชื่อยี่ห้อขอโทษราบ11 Sorry the EM ตัดราคาขวดละ5 บาทฝากขอโทษกองพันทหารราบ11นะครับผมขอโทษจริงๆที่อาจจะไม่ได้แวะเวียนไปอีกแล้วตอนนี้เราทำน้ำ EM ได้เอง เรามีความรู้พื้นฐานเพียงแค่ว่าน้ำ EM พวกน้ำหมักน้ำชีวภาพเนี่ยพวกนี้มันมีประโยชน์ต่อบ้านต่อต้นไม้บางทีเอามาราดท่อราดอะไรเราซื้อมาตั้งแต่ปลูกบ้านใหม่ๆเราก็มาลดน้ำลดอะไรอย่างเงี้ยเร่งต้นเร่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้ใช้แค่ปลูกผักไง เราก็ดูแลต้นโมกที่เราปลูกเต็มไปหมดแล้วก็ต้นไม้ใหญ่รอบบ้านเราก็ต้องใช้ไอ้น้ำชีวภาพไอ้น้ำหมักตัวนี้อยู่แล้วเราสบายแล้ว EM นี่ผมผลิตเองจนกว่าจะมีใครขโมยถังนี้ไป
ทางฝั่งคุณเบียร์หลังกลับจากดูงานที่เขตหลักสี่ดูเหมือนจะเข้าใจอาการของกล้าผักที่เป็นอยู่มากขึ้น เลยต้องรีบแก้ไขค่ะ
คือเรากังวลและไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมผักเรามันยืดเอายืดเอาสรุปว่ามันโดนแสงน้อยมันก็เลยยืดอย่างนั้นเขาก็เลยสอนมีวิธีเพาะใหม่ ต้องร่อนก่อนไงเหมือนฝัดข้าวเลยนะ
เราก็ไม่คิดว่ามันผิดนะแต่ว่าเราเคยทำมาตั้งแต่เล็กๆเนาะแต่เราเป็นเด็กนักเรียนอะไรเราก็ทำเพราะว่าเราไม่ใช่เกษตรกรตัวจริงเนาะ
อย่างเงี้ยง่ายมากก็คือโรยไปเลยไม่ต้องคิดเยอะดินที่อยู่ข้างๆแหละไถกบลงไปเลยแค่นี้เองเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องระวังระหว่างทำก็ไอ้นี่เลย สุดท้ายปิดไว้เลยอย่าให้แสงแดดเข้า อันนี้รดน้ำเช้าเย็นก่อน นี่ทำตามอาจารย์เป๊ะๆเลยเพราะตอนนี้มันเหมือนแบบ ศิษย์มีครูไง <laughs> ดูมีแบบแผนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมั่นใจขึ้นเยอะเลยล่ะตอนนี้ออกแนวแบบห้าวเลยห้าวเลย กะว่า ต้องมาแน่นอน
คุณพ่อเบียร์ก็ทำไปแต่น้องอิกก็งานหนักช่วยคุณพ่อเหมือนกันค่ะ
อิกทำต้นไม้ตาย
ชอบความกระถางไอ้กระถางที่เพิ่งเอามาเพาะนี่แหละยายก็โมโหนี่มาทำอะไรของยายมาทำผักยายให้ตายหมดเลย <laughs> อ้าวแล้วยายจะแล้วเอาผักที่ไหนกิน
สักพักโหมาเลยขนใส่รถของเล่นมาเลยก้อนหินโยนปากปากปากเราก็เอาอีกทำไมทำอย่างเงี้ย
ไม่แล้วอีกเอารองเท้ามาขว้างผักทำไมอ่ะ ผักล้มเลยเห็นปะ
อีกทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวฟังกับป๊าก่อน
ตกลงงานปลูกผักกับงานเลี้ยงลูกอันไหนยากกว่ากันคะ
เราปลูกผักเราอยากรองเท้าไปขว้างผักได้ไหม เราไม่ทำแล้วตีมือ
คือที่บ้านเนี่ยจะทำอยู่อย่างหนึ่งคือเราคุยกันว่าถ้าเกิดลูกแบบทำตัวไม่น่ารักไม่เข้าใจอะไรบางอย่างจะจับเขาเข้ามุม
แล้วถ้าเกิดมีใครมาทำของเล่นอีกพังเนี่ยอีกชอบไหมอีกก็ไม่ชอบใช่ไหม
ก็อธิบายในสิ่งที่เกิดขึ้นว่า เขาทำอย่างนี้ไม่ได้นะพยายามให้เหตุผลกับเขาได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
ถาดเพาะต้นกล้าผักของคุณเบียร์จะงอก และรอดจากฝีมือลูกชายวัยซนอย่างน้องอีกหรือเปล่านะ แล้วบ้านอื่นๆ มีเรื่องตื่นเต้นอะไรเกิดขึ้นบ้าง สักครู่ค่ะ
ร่วมปลูกความสุขโดยเมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง บริษัท อีสเวสซีดจำกัด
จากที่เมื่อก่อนเราทำมาที่ง่ายๆจับดินมาได้เราก็หว่านเลยใส่เมล็ดลงไปเลยเนาะเราก็ได้รู้อะไรที่มันดีๆขึ้นเนาะแล้วอีกก็เอาดินตรงนี้มาใส่ตรงนี้ให้เต็มเลยนะคะ
ครบกำหนดก็ถึงเวลาย้ายกล้าที่เพาะใหม่ลงถาด คราวนี้น้องอิกมาช่วยคุณยายด้วย
พอไปดูงานเขาบอกว่าอ๋อใช้กาบมะพร้าวเยอะๆใช้ดินน้อยๆแล้วก็อ๋อเหรอ
เปลือกมัน
ไม่มันก็โอเคนะเบาๆดิอุ้ยเบาขึ้นเยอะเลยตอนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราใช้ดินเปลืองจังอ๋อใช้วิธีนี้ดินไม่เปลือง
นี่ช่วยยายทำอะไรบ้างเนี่ย
กินขนม
ช่วยกินขนมอ้าว
อุ้ยอย่าขาดนะลากยักษ์ขาดนะ
ป้าทำอะไรอ่ะ
นี่ไงป้าจะปลูกต้นบวบปลูกแล้วนะ
อีกอ่ะอีก
อีไม่ชอบมาฉี่หน้าบ้านนะ
ยายบอกว่าถ้าปวดฉี่ให้ไปฉี่ที่ไหนครับ
หน้าบ้าน
ไปฉี่หน้าบ้านนู้น
ไปฉี่หลังบ้านดิ
เหม็นฉี่อีก
ต้นกล้าที่ต้องย้ายจำนวนไม่น้อยเลย เหนื่อยกันไหมคะเนี่ย
ก็ปวดบ้าง <laughs> เราเหนื่อยเราก็หยุด เราพอใจจะทำเราก็ทำเราก็ทำได้
ผักโตขึ้นทุกวันแต่ว่าเรามีเวลาน้อยเราก็ทำวันละนิดอย่างละนิดอย่างละหน่อยคือหักโหมสุดๆคือเสาร์อาทิตย์เท่าที่มีเวลาเพราะฝนมันตกช่วงนี้มันทำงานยาก
ขณะที่บ้านอื่นกำลังนำความรู้ที่ได้จากการไปดูงานที่สวนผักหลักสี่มาใช้ปรับปรุงการดูแลผักของตัวเอง แต่ดูเหมือนว่าคุณบีกำลังเจอเรื่องที่ทำให้กลุ้มใจอยู่ค่ะ
สัก 2-3 วันที่แล้วสังเกตว่าแบบทำไมใบต้นมะเขือเทศมันมีจุดเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีใบแบบขอบใบแห้งเหมือนใบไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยโทรไปหาคุณชูเกียรติ มันมีตุ่มขาวๆอะไรด้วยบีไม่แน่ใจว่ามันเป็นคล้ายๆสงสัยมันของมดแน่เลย เพราะว่าตรงแตงโมมันก็มีอะไรของมดที่เป็นแบบเป็นก้อนขาวๆเยอะมากฮะขาวๆนี่คือเพลี้ยเหรอคะ อ๋อย
ดูท่าจะเครียดไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย ใจเย็นๆนะคะ เอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณชูเกียรติค่ะสวัสดี โอ้ยน้ำส้มควันไม้ไปซื้อที่ไหนอะนี่มดเต็มเลย แกก็บอกว่าไม่ต้องถอนต้นทิ้งแต่ว่าให้ตัดใบที่มันมีจุดออก นี่เพลี้ย
คราวนี้คงจะต้องเชื่อผู้รู้ แต่ดูเหมือนวิบากกรรมของคุณบีจะไม่จบนะคะ
แล้วตัดอยู่ทำไมไม่รู้ <laughs> ไม่ที่คือไม่มีแตงโมแล้วอ่ะ ไปไหนอ่ะ เฮ้ยแตงโม เสียใจอ่ะ ใช่ มันคือแตงโมของเรา มันแดงแล้วด้วยอ่ะ เราก็เลยวิ่งลงไปดูศพที่ชั้น2ปรากฏว่าระเนระนาดมันแตกไปหมดเลย ไม่หอม
อุตส่าห์ประคบประหงมมานาน มาด่วนลาจากกันไปง่ายๆแบบนี้ มันทำใจลำบากนะคะ
คือตอนที่เมื่อกี้ยืนน่ะแล้วถือแบบแตงโมอยู่แล้วลมมันพัดอ่ะคือมันหอมแบบ มันไม่รู้ว่าเราปลูกเองหรือเปล่านะเราก็เลยว่ามันหอมกว่าแตงโมแต่มันหอมจริงๆแล้วมันแบบเฮ้ยมันสุกแล้วเราไม่รู้เราก็เสียใจว่าแบบมันหล่นแล้วเราก็ไม่ได้กินแล้วเราก็อุตส่าห์เฝ้าทนุถนอมมันเหมือนลูกเราอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันแบบมาอีกทีเป็นศพไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถึงจะเจอเรื่องเศร้าขนาดไหน คุณบีก็ยังยิ้มได้ เยี่ยมจริงๆค่ะ
แต่วันนี้มันไม่กลมเท่านั้นลูกนั้นมันใหญ่กว่านะ
สิ่งที่คุณบีเลือกทำในเวลานี้ก็คือ เก็บเจ้าแฝดน้องมาไว้ก่อนค่ะ
จริงๆมันก็เป็นการดีที่ลูกแรกมันตกไปแล้วคือเราได้เห็นว่ามันแดงแล้วมันสุกแล้วคือไม่งั้นเราอาจจะเสียแตงโมทั้งสองลูกเพราะเราคิดว่ามันยังโตได้อีกแล้วมันยังไม่สุกหาแล้วนะหาแล้วนะ นี่แหละความสุขมันอยู่ตรงนี้ ทำไมเนื้อเป็นอย่างเงี้ย ไม่อร่อย แต่ มันกินเปล่าๆไม่อร่อยเราก็ทำแตงโมไป ไปกินโอเรนเตนก็ไม่ได้อย่างนี้หรอก
อุ้ยแม่อันนี้ที่เบียร์เพิ่งเพาะใหม่อ่ะทั้งถาดเลย
บ้านทาวน์เฮาส์ก็ประสบปัญหาเช่นกันค่ะ
ไม่แต่ทำไมอันนี้มันตายอันนั้นไม่ตายอ่ะคือถ้าฝนตกอ่ะมันไม่น่าทำผักหักมันน่าจะเป็นแบบช้ำๆอันนี้มันคือหักเปาะกลางต้นอ่ะเราก็อ๋อเออใช่มันมีสิทธิ์ที่จะแบบนกจิกแล้วก็หักได้ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็คือปล่อยเขาตามนี้แหละ ผักบุ้งอ่ะพอมันสูงขึ้นมาประมาณศอกอ่ะมันล้มระเนระนาดเลยก็เลยคิดว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็ถอนแล้วก็ทำอะไรกินกัน
เหลืออีกเยอะแยะเลยไอ้แค่ตัดนะที่โอ้เยอะแยะเลย น่ากินไอ้จะกินอะไรมันถึงจะสูงลูก
กินไม้ไผ่
กินไม้ไผ่ อีกเป็นช้างเหรอครับอีกกินไม้ไผ่
รู้สึกดีสนุกแล้วเหมือนแบบสอนลูกไปในตัว ให้รู้จักการแบบช่วยเหลือการแบบแบ่งปันอย่างแบบเฮ้ยเราตัดผักได้เดี๋ยวเราเอาไปแบ่งบ้านน้องน้องเอ้ยน้องข้างบ้านนะคะ
ผักบุ้งที่ช่วยกันดูแลกำลังจะเปลี่ยนเป็นเมนูแรกของน้องอีกและครอบครัวค่ะ
น่ากินที่สุดเลยผักบุ้งมันอ่อนเสร็จแล้วค่ะผักบุ้งไฟแดงจากสวนของน้องอีค่ะ
กินได้แบบอย่างสบายใจ มั่นใจ 100% ว่าปลอดสาร เพราะว่าเราปลูกเองมากับมือ
กินผักบุ้งก็โตได้
อย่างน้อยที่สุดเราได้กินผักบุ้งแล้ว ทีนี้ผักชนิดอื่นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร แต่มันก็ยังมีทิศทางที่คล้ายๆกับที่เราแบบ วางเอาไว้
ภารกิจปลูกผักของคนเมือง เดินมาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ มีเรื่องให้ลุ้นกันแทบทุกวัน แต่ทุกบ้านยังคงมีความสุขกับการได้เห็นการเติบโตของผักผลงานของตัวเอง
น้อยอยู่แล้วครับ แต่ว่าตัวเมียมันจะเยอะครับ
เมื่อหมอผักมาเยือนทั้ง 3 บ้าน
ปลูกในขุยมะพร้าวเลยฮะ
พร้อมภารกิจสุดตื่นเต้น
ปลูกผักให้ได้กิน
ติดตามสัปดาห์หน้าค่ะ
3 วันครึ่งก็ได้
Amarin TV.